โอ้ คือทอดพอบนอ ฮะ โอ้
ดัง
เป็นยังไง
มาเนี่ย
โอ้ย โอ้ยดูหาง หางไม่มีเลยถอนหมดเลยนะคะแม่แม่บัวตองนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมเองนะครับ จะไปเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลแล้วก็จะเลยไปหาน้องบัวตองด้วยนะครับแล้วเราก็จะเอา นี่นะครับ เอากล้วย
ออเดอร์กล้วยที่แม่แม่ที่เราค้างแม่แม่ไว้เนาะ
ครับผม กล้วยที่ครับที่ค้างออเดอร์เอาไว้นะครับผมนี่นะครับ
นี่นะคะค้างออเดอร์เอาไว้เอาไปฝากน้องบัวตองด้วยนะคะแม่แม่
กล้วยเลย เราจะไปฝากบัวตองครึ่งหนึ่ง
ไปฝากน้องบัวตองครึ่งนึง
ฝากน้องบัวตองกับแม่ทองคูณด้วยนะครับ
แม่ทองคูณนะคะ
เอาไป5 ถุง ส่วนเหลือไว้1 2 3 4 5 6 7เอาไป6 ถุงไปเลยก่อนเนาะ เอาไปคนละครึ่ง
เอาไปคนละครึ่งนะคะ
เอาให้ข้าหมื่น6 ถุงเอาไปฝากบัวตอง6
ถุงละ10 หวี
ถุงนะครับผมถุงละ10 หวีนะครับผม ก็จะเอาไป ที่บ้านตะการนะครับผมถุงละหมื่นแล้วก็ตัดหญ้า
ตัดหญ้าไว้
อาหาร ไว้รอแล้วก็คือ
พี่ควานบุญชูก็จะมาดู
ให้กองบุญชูดูแลแทนนะครับผม
แลรอเรานะคะแม่แม่เราจะไปเยี่ยมคุณแม่แล้วก็จะไปดูน้องบัวตองที่บ้านตะกลางนะคะแม่แม่
เพราะว่า กลับมาจากบรรยากาศก็จะแวะหาคุณแม่อีก เราเอากล้วยรถก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณแม่ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมตอนนี้เราไปหาบัวตองกันครับผม
ตอนนี้เราเดินทางใกล้จะมาถึงบ้านตะกลางแล้วนะคะที่น้องบัวตองอยู่นะคะแม่แม่
เริ่มเข้าเขตแล้วนะครับ
เริ่มเข้าเขตแล้วนะคะ เริ่มมองเห็นน้องๆช้างแล้ว
เป็นน้องช้างหลายเชือกแล้ว เห็นป้ายแล้ว
เห็นป้ายแล้ว
ช้างเริ่ม
เขามาแสดงนะต่อ นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นลานแสดง นี่นะคะเราเข้าเขตหมู่บ้านช้างแล้วนะคะ ก็เริ่มเจอ
งาสวย พายผู้ชาย
น้องช้างแล้วพายผู้ชาย
เดินออกกำลังกาย
เยอะแยะเลย
นี่จะเดิน
เห็นไหม
มีสวน
สวนน่าเที่ยวเนาะรถมอเตอร์ไซค์นะคนตก
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเทียม
อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคนตรง โอ้ ใกล้ถึงบัวตองแล
ที่เขาก่อสร้าง้
วยานเนี่ยเลย
ไม่มีคนอยู่บ้าน
ไม่มีใครอยู่บ้านจอดตรงนี้จอดตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปใกล้ แม่ทองคูณ
โอ้ลูกสาวเราทำไมอ้วนจัง
<laughs> ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะไม่
มีคนอยู่ไหม
มีใครอยู่บ้านนะคะ
บ่มีกับ นี่ก็แอบลักสั่งเลยครับผม
ไม่มีแล้ว
ป้อนถามนะ
<laughs> เราจะมาขโมยป้อนอาหารช้างนะคะแม่ เอาแม่ทองคูณเอาบัวตอง ไม่ทราบว่าลูกสาวเขาจะจำ ควานโต้งได้หรือเปล่านะคะเราป้อนแม่ทองคูณก่อนนะคะ โอ
อ่านด่านก่อน้
ผ่านด่านก่อนนะคะ เราต้องผ่านด่านก่อน
โอเคเลยเนาะ ขออนุญาตเทเลยก็แล้วกันให้คุณแม่ทองคูณ
ขออนุญาตเทนะคะแม่ นี่นะคะไปหาบัวตองกันเรามาดูกันนะคะแม่ว่าบัวตองจะจำควานโต้งได้หรือเปล่าเนาะโอ้คุณย่าตัดหญ้าไปแล้วนี่ โอ้ คือหอดพอบ่เนาะ ฮะ โอ้ โอ้ยกอดหน่อยควานโต้งให้กอดหน่อยสิ กอดหน่อย เอากอดกอดกอดรักกันหน่อยกอดกอดเอากอดดีๆกอดดีๆโอ้ ยังจำได้อยู่ <laughs> คิดถึงนะคะแม่ เอ้ยยังไม่ลืมนะคะ โอ้แอบขโมยช้างนะคะคุณปู่ไม่อยู่นะคะแม่ เอาออกได้ไหม หา น้ำยังไม่ได้อาบวันนี้ควานโต้งจะมาขโมยอาบน้ำแล้ว คิดถึงแม่หมื่นไหมบัวตอง บัวตองคิดถึงแม่หมื่นไหม แม่หมื่นคิดถึงบัวตองเด้อแม่หมื่นมาถึงบ้านเดินหา ไปที่หลักบัวตองเลยนะคะแม่แม่ ลงรถเสร็จนะคะแม่แม่ ลงรถที่หน้าบ้านคำหมื่นเดินมาที่โรงช้างเองเลยนะคะเมื่อวานนะคะ เราก็คิดว่าไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนคิดว่าจะรีบไปหาของกินอยู่ที่โรงช้างเพราะว่าเขาเคยอยู่ที่โรงช้างเคยมีอาหารเยอะแยะนะคะแม่แม่แต่ที่ไหนได้เขาเดินไป ดมกลิ่นตรงหลักบัวตองนะคะแม่แม่ก่อนที่จะเดินมาเข้าหลักตัวเองนะคะ คิดถึงไหมคิดถึงไหมอ่ะกอดกอดกอดกันหน่อย นะคะแม่แม่
ไหนจับมือก่อนเอา
เป็นยังไง
มาดิ
โอ้ย โอ้ยดูหาง หางไม่มีเลยถอนหมดเลยนะคะแม่แม่บัวตองนะคะ <laughs> ดูหางโอ้ยไม่เหลือสักเส้น
สัมผัสดูแล้ว
เป็นยังไง เป็นยังไงคะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะคะคุณโต้งบอกว่า ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะคะแม่แม่ อยู่ด้วยกันกับแม่ทองคูณนานสงสัยแม่ทองคูณจะเริ่มห่วงแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ดูดู คันคันคัน เอาถูถูถู โอ้ดูถูต้นไม้ใหญ่เลยนะคะแม่แม่ดูบัวตอง เห็นต้นไม้เหมือนสวรรค์นะคะ โอ้ โอ้ ฝุ่นกบเลย ดูดูโอ้ ถอยคุณแม่ทองคูณถอยถอยจะเอาบัวตองขโมยอาบน้ำ บัวตองผมยาวเหมือนเจ๊หมื่นเลย เราไปดูผมหน้าม้าบัวตองบ้างนะคะแม่แม่ว่าเป็นยังไงนะคะ ไหนบัวตองดูผมหน้าม้าหน่อย โอ้ ดูผมหน้าม้าบัวตองยาวเหมือนขมืนเลย นี่นะคะโอ้ดูดูดูเอาถูถูถู เอาถูถูถู โอ้คงสบายเนื้อสบายตัวมากๆเลยนะคะแม่แม่ ได้เล่นน้ำนะคะ แล้วก็ได้ขัดต้นไม้ด้วย โอ้ คนตรงว่าบัวตองสูงไหม โกรธนะคะหวงใช่ไหม หวงนะคะแม่ๆดูไม่ใช่หวงหลักหรอกหวงน้องหรือเปล่า โอ้ยแม่ทองคูณสงสัยบัวตองอยู่ด้วยนานนะคะแม่ๆเห็นเรามาหาน้องบัวตองคงคิดว่าเอาน้องบัวตองกลับบ้านแน่ๆเลยนะคะแม่ๆ โอ้ ไม่ได้เอาน้องบัวตองกลับบ้านแค่พาน้องบัวตองมาอาบน้ำเฉยๆเห็นเราเอาบัวตองออกมาจากหลักตรงนู้นนะคะแม่ๆเอามาอาบน้ำคิดว่าเราจะเอาน้องกลับบ้านนะคะ ตรง <laughs> ส่วนน้องบัวตองของเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะแม่ๆมัวมันอยู่กับการถูอยู่นี่นะคะ ไม่ได้รู้เลยว่าแม่ทองคูณหวง ดู หวงหลักเหรอ <laughs> คิดว่าหวงควนโต้งคิดว่าเอาน้องบัวตองออกมา โต้ง <laughs> ไอ้น้องก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะแม่แม่มัวมันในการถูอย่างเดียวนะคะ โต้งโต้ง <laughs> ดูแม่ทองคูณกลัวน้ำโอ้ถอยยาวเลย <laughs> โอ้เล่นน้ำเหมือนบัวตองเลยเนาะ ตรงมาแล้ว <laughs> อันถูถูถู ทำไมเหมือนน้องไผ่ตัวเล็กเลยนะคะแม่แม่เรามาคราวนี้นะคะเหมือนดูน้องบัวตองเหมือนสูงขึ้นเนาะ หรือว่ายังไงหรือว่าเราไม่ค่อยได้เจอนานหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะแม่แม่ โอ้ เป็นยังไงบ้างบัวตองคงสบายเนื้อสบายตัวนะคะแม่แม่ดู วันตรงก็ฉีดน้ำใส่ให้ได้มีหลักถูต้นไม้ถูอย่างดีเลยนะคะแม่แม่ โอ้ เสียงถูเหมือนจะสบายเนื้อสบายตัวนะคะแม่แม่ โอ้ย